โครงการพระราชดำริ ที่นี่โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง กินดี อยู่ดี พัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างการรับรู้สู่สาธารณชน กับครูผู้ทุ่มเทเพื่อลูกๆและชุมชน วันนี้พามาชมความงอกงามของโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย ขยายผลสู่โครงการเกษตร เพื่ออาหารกลางวันนักเรียน โครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง สืบสานโครงการพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กับโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย ช่วยดูแลนักเรียน พัฒนาสถานศึกษา ยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชน ที่น้องๆนักเรียนได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน น้อมนำการเรียนรู้ บูรณาการ ดูแล้วทำให้จริง เพื่อผลิตอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัย ใช้เป็นอาหารกลางวันสำหรับเพื่อนนักเรียนและผู้ปกครองในพื้นที่ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และร่วมกันพัฒนาตลอดการจัดการเรียนการสอน Active Learning บูรณาการวิชาการสู่นวัตกรรม ส่งผลสำเร็จได้เป็นอย่างดี ยึดแนวพระราชดำริในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข รักถิ่นฐานบ้านเกิด
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ป้ารสนะคะ นักประชาสัมพันธ์สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสงขลาเขตสองค่ะนะคะ ก็ได้มาที่โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งนะคะ แล้วก็ที่นี่นะมีโครงการพระราชดำรินะคะ มากมายทีเดียวค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องแพรวาแล้วก็เพื่อนๆนะคะนำท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะ ตามไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
น้องแพรวากับเพื่อนๆจะพาไปดูกิจกรรมกันเลยนะคะ ขออนุญาตนำเรียนความก้าวหน้าหลังจากที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพเสด็จที่โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการส่วนพระองค์นั้น หนึ่ง โรงเรียนได้รับการสนับสนุนโครงการอาหารเพิ่มขึ้น สอง โรงเรียนได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วนมาศึกษาดูงานและศึกษาฐานการเรียนรู้ที่โรงเรียนได้จัดกิจกรรม ซึ่งมุ่งเน้น หนึ่ง อาชีพ หนึ่ง นวัตกรรมของนักเรียน สาม โรงเรียนได้รับการช่วยเหลือจากส่วนราชการ ในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และเติมเต็มสิ่งที่โรงเรียนขาดแคลน ความมุ่งหวังและตั้งใจของพวกเราลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งจะตั้งใจเป็นอนาคตที่ดีของชาติด้วยเบญจลักษณ์ห้าประการของนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งที่ว่า
หนึ่งลายมือสวยงามเด่นชัด
หนึ่ง ลายมือสวยงามเด่นชัด
สองปฏิบัติตามระเบียบวินัย
สองปฏิบัติตามระเบียบวินัย สามใส่ใจรักสิ่งแวดล้อม
สามใส่ใจรักสิ่งแวดล้อม
สี่อ่อนน้อมมีสัมมาคารวะ
สี่ และห้า
และ ห้าจิตสาธารณะน้ำใจงาม
จิตสาธารณะน้ำใจงาม โรงเรียนได้เลี้ยงปลานิลจิตรลดาจนเจริญเติบโตเต็มที่ แล้วได้นำมาประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน และแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวเพื่อจำหน่าย ฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนค่ะ
ครับ และนี่คือฐานการเรียนรู้การปลูกผักยกแคร่ โดยมีทั้งหมดสิบหลัง
โดยทางโรงเรียนได้หมุนเวียนการปลูกผักชนิดต่างๆ เพื่อนำผักเข้าสู่โครงการอาหารกลางวัน และจำหน่ายบางส่วนให้แก่ผู้ปกครองนักเรียน ซึ่งในรอบนี้ทางโรงเรียนเลือกปลูกเป็นผักกาดใบเขียว ผักคะน้า ผักชี และขึ้นฉ่าย ซึ่งสามารถนำมาจำหน่ายให้แก่โครงการอาหารกลางวัน โดยผ่านสหกรณ์โรงเรียน และนำมาทำอาหารให้พวกเราได้รับประทานค่ะ
ข้อดีของผักยกแคร่คือ สามารถปลูกได้ในภาวะน้ำท่วม ปลูกได้ตลอดปี ปลูกและดูแลรักษาง่าย ให้ผลผลิตเร็ว ได้ผลตอบแทนสูงครับ
ผลผลิตที่ได้ทางโรงเรียนจะนำไปประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนในเมนูที่หลากหลายค่ะ และส่วนที่เหลือทางโรงเรียนจะนำไปจำหน่ายให้แก่คณะครูผู้ปกครองและชุมชนในราคาที่ย่อมเยาค่ะ นอกจากนี้เห็ดนางฟ้ายังสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ของฝากของโรงเรียนบ้านคลองหอยโขงได้อีกค่ะ คือผลิตภัณฑ์นางฟ้าแปลงกาย เช่น เห็ดสวรรค์ เห็ดสามรส ลูกชิ้นเห็ด และแหนมเห็ดค่ะ
น้ำหมักชีวภาพเพื่อเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ขึ้นมานะครับ เราบำรุงดินในเมื่อดินดี มันก็ส่งผลกระทบให้ต้นไม้ ต้นไม้ก็ดีด้วยครับนะ น้ำหมักชีวภาพต้องมาจากต้น ผลเนี่ยแล้วก็ดอก แล้วก็อีกขาดอย่างเดียวคือซากสัตว์นะครับ ซากสัตว์สี่สี่อย่างนี้ต้องอยู่ตรงนี้พอผสมกับเนี่ยกากน้ำตาล แล้วก็จุลินทรีย์เอ็มซึ่งเนี่ยเป็นตัวขยายนะครับหมักสิบห้าวันอัตราส่วนที่ใช้คือสามช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตร คือหนึ่งในพัน อย่างที่สองก็คือ สารไล่แมลงผักที่มีรสขม มีรสฝืน ทุกชนิดสามารถเอามาทำสารไล่แมลง ก็หมักสิบห้าวันเช่นกัน แล้วก็ใช้อัตราส่วนเหมือนกันนะครับ
โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งและภาคีเครือข่ายจับมือครู สิบสอง คนและนักเรียนกว่าร้อยคน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก การบริหารพื้นที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่เศษ ปรับพื้นที่ผืนนี้เพื่อโภชนาการนักเรียนได้ดีขึ้นตามโครงการพระราชดำริ
ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของลูกๆนักเรียน ดีขึ้นนะครับ และก็ทำให้พัฒนาการของลูกๆนักเรียนเนี่ย มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ ส่งผลต่อเรื่องของการเรียนรู้ของลูกๆนักเรียนด้วยนะครับทำให้พวกเขานั้นมีความสุขนะครับ แล้วก็อยู่ในโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งอย่างมีความสุข และก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกๆโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งรักทางด้านงานเกษตรนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับแนวทางของพระองค์ท่านครับ